คอมเมนต์มันมาแล้วก็คุยต้องอ่านให้หมดนะคะ อย่าเพิ่งไปเลยคุยกันก่อน อย่าเพิ่งน้อยใจเนาะ ใจต้องกว้างๆเหมือนน้ำทะเลเหมือนน้ำบึงบรเพชร บ้านพี่นงเด้อจ้ะ ป๊าดวัยรุ่นคักว่าซั่นเด้เลิฟเก้าอะ แมนบ่แมนเลิฟเก้าบ่ พี่นงเห็นสิบสองเด้นี่
ตัวใหม่น่าจะไม่มา อันนี้ diamond
ป๊าดวัยสรุ่น
โอ้โห อ่าเอาอ่าตัวนี้ออกไปแล้วกัน
สวัสดีจ้ะน้องนา
เอาตาลาเลโลมาเซเลบริตี้นี่คือแบบ
อ่า
เพื่ออะไรเนี่ย
วันหนึ่งค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับ
ทักทายทักทายวันหนึ่งด้วยค่ะ
โมเดลดูแบบ potato มาก
วันหนึ่งทักทายค่ะ
ถ้าเป็นตัวอื่นมีแสดงว่านั่นคือตัวใหม่ อันนี้คือ Moonlock
วัยรุ่นเขาคุยกัน
แสดงว่าตัวใหม่คือ
สวัสดีค่ะ พี่คนสวยค่ะ สวยค่ะ สวย ชอบชอบมาบอกว่าพี่คนสวยเนี่ย อืม เดี๋ยวถ้าถ้ามาชมว่าพี่คนสวยเติมปากอีกหน่อยนึง กินมาม่าไปปากลบไปแล้ว
เราอยากได้เป็น diamond เป็นแบบ
อ่า
นะ เอาไปก่อนแล้วกัน ตัวธรรมดาเจอง่ายแล้วเจอเยอะแล้ว
ยังไงให้แดงไว้ก่อน
ร้อยยี่สิบหก billion
สวยยังทีนี้
เลยคือไม่ต้องขโมยเพื่อน
เมื่อเย็นนี้ก็ย้อมงอกไปแล้ว
เรื่อยๆนะฮะ
โอเคแล้ว
น่าจะหา
เมื่อเย็นนี้ก็ย้อมงอกไปแล้ว สวยสวยสวย ขอบใจจ้าที่ชมว่าสวย คนมักย่องเนาะ ไม่ต้องเติมก็ได้ค่ะ สวยอยู่แล้ว สวยแบบธรรมชาติค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว เพราะคน มันสวยอยู่แล้ว อุ้ย ถูกใจค่ะ อยากได้ผัวฝรั่ง อยากจะนั่งเคียงบิน อยากมีอันจะกิน อยากจะกินขนมปัง <laughs> เอฟ ซี ชอบมากเลยเพลงนี้ หนูน้อย หนูน้อยครับ ไม่จำเป็น ไม่ต้องเข้ามานะลูก เขาห้ามเด็ก นะ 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 นะคะ <laughs> ทำไมพี่สวยจัง <laughs> สวย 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 <laughs> ไม่ได้แล้วผัวฝรั่งอะ ผัวเกาหลี วันนี้ทาวันนี้ วันนี้ทาครีมกันแดดเกาหลีด้วย วันนี้ทาครีมเกาหลีด้วย อ่า พี่พากรพี่พากรพากรไอติมแซบบอกว่า อ่า สวัสดี สวัสดีทุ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 จ้า love สิบสี่จ้า พี่พากรบอกว่า หัวใจโอบกอด พี่พากรให้แสงสว่างมาเนาะพี่นิคมบอกว่า ไอติมวอทุจ้า พี่นิคมบอกว่าไอติมวอทุจ้าทุจ้า พี่พากรให้ให้อะไรมาก็ไม่รู้ ตุ๊กตาน่ารักน่ารักมาเนาะแพรวาให้หัวใจโอบกอดมาหนึ่งสองสามสี่ดวงเนาะพี่สวยเหมือนคนเกาหลีอืมตาตาชั้นเดียวใช่ไหมอืมสวยเหมือนคนเกาหลีเนาะพี่อ่าพากรไอติมแซบบอกว่า ไอติมวอบอกว่า สวัสดีทุกบ้านครับ สวัสดีทุกบ้านค่ะ สวัสดีเช่นกันค่ะ มีเพื่อนเข้ามาตั้งเยอะก็มีดวงตาแค่สามสี่ห้านะพี่นิคม ดวงตามันน้อย โอ้ย ชมขนาดนี้พี่นงรักตายเลย <laughs> พี่นงรู้อยู่ว่าเขาชมนั่นบ่ได้มักย่องปานนั้นพุ่นเด้อ <laughs> บ่ได้มักย่องปานนั้น หน้าตาดีขึ้นมาหน่อยแล้วนะน้องน้องน้องนาหน้าตาดีขึ้นมาหน่อยแล้ว วันนี้เดินออกไปบ่อ ไปดูบ่อปลาหญ้าขึ้นเต็มเลย เมื่อก่อนพี่นงจะตัดหญ้าสะพายถังฉีดยาหญ้าวันละฉีดทีก็สี่ถัง ไปเห็นโอ้ยทำใจไม่ได้เลยหญ้าเต็มคันบ่อปลาพี่นงเลย วันนี้ก็เลยทำได้อย่างเดียว ดันสวิตช์ขึ้นแล้วก็เปิด